บันได 8 ขั้นเพื่อชีวิตที่รุ่งเรืองแบบไม่มีวันตกต่ำตลอดไป 1. มีความเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง คือเห็นว่าชีวิตคือของชั่วคราว และสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคือผลอันเกิดจากการกระทำของเราทั้งอดีตและปัจจุบัน บุญบาปมีจริง การเวียนว่ายตายเกิดมีจริง การพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดมีจริง รู้จักเห็นโทษของความสุข เห็นโทษของความทุกข์ เห็นโทษของการได้มา เห็นโทษของการเสียไป รู้จักกระบวนการทำงานของความคิดและจิต เห็นหนทางแก้ไขปัญหาความทุกข์ที่ถูกต้อง และเดินตามแนวทางที่ถูกต้อง ซึ่งแนวทางที่ถูกต้องดังกล่าว ก็จำเป็นต้องมีวิธีศึกษาและปฏิบัติอย่างถูกต้องด้วย 2. รู้จักกำจัดจุดดำในใจ คือรู้จักกำจัดกิเลสตัณหาของตน ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจวัตถุเงินทอง ละลดความสุขทางกาม คือละความสุขทางตา หู จมูก ลิ้น กาย เห็นโทษของความสุขที่ได้จากการกิน กาม เกียรติ เพิ่มพูนความสุขทางใจ คือ สุขจากสิ่งดีงาม สุขจากสมาธิ สุขจากการวางตนอยู่เหนือสถานการณ์ ละความอาฆาต อิจฉา รู้จักเมตตาช่วยเหลือยินดี แบ่งปันและปล่อยวาง 3. พูดจามีธรรม คือ ไม่พูดความเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดจาทำลายน้ำใจบุคคลอื่น ไม่พูดความจริงที่ไร้ประโยชน์ พูดจาสุภาพ มีประโยชน์ เหมาะสมกับกาลเทศะ 4. รู้จักสิทธิ์ของผู้อื่น ไม่ละเมิดเบียดเบียนใคร คือไม่ใช้กำลัง คำพูด อุบาย และอำนาจทำลายผู้อื่น ไม่ลักขโมยของใคร ไม่ผิดลูกผิดเมียใคร ไม่ทำลายสิ่งของอันเป็นที่รักของใคร ไม่ทำลายศาสนา หรือประเทศชาติอันเป็นที่รักของใคร มีใจสงเคราะห์คนในครอบครัว
5 ประกอบอาชีพด้วยความดี
เพื่อนฝูงผู้อื่น
และความเพียร
สังคมและโลกตามกำลังอยู่เสมอประกอบอาชีพเบียดเบียน
คือ ไม่ประกอบ
เอาเปรียบผู้อื่น ทั้งทางตรง ทางอ้อม ไม่ประกอบอาชีพที่มอมเมา ผู้อื่น ไม่ประกอบอาชีพที่ส่งเสริมให้ตนเองและผู้อื่นเกิดความโลภ โกรธ หลง ไม่ประกอบอาชีพที่ถูกกฎหมายแต่ผิดศีลธรรม ให้ประกอบงานด้วยความโปร่งใส สุจริต อย่างเต็มกำลังความสามารถ ประกอบการงานด้วยหลักอิทธิบาทสี่ คือมีใจรักในงาน มีเวลาทุ่มเทในงาน มีสมาธิจดจ่อในงาน มีการตรวจสอบ ปรับปรุงพัฒนาในงานอยู่เสมอ 6. จัดสรรให้ชีวิต ให้มีความเหมาะสมกับการพัฒนาจิตใจ คือรู้จักจัดสรรชีวิตให้มีความสัปปายะ คือมีความสงบเย็นเรียบง่าย ไม่วุ่นวาย ไม่ว้าวุ่น คบเพื่อนสงบเย็น คุยในเรื่องสงบเย็น อยู่ในสถานที่สงบเย็น ดำเนินชีวิตอยู่ในกระแสแห่งธรรม ไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในกระแสตัณหา อันเป็นต้นกำเนิดความเดือดร้อน และโง่เขลา 7. รู้ตัวทั่วพร้อม คือ รู้จักกำหนดสติว่าขณะนี้กำลังทำอะไร พูดกับใคร และสิ่งนี้จะมีผลอย่างไรต่อชีวิต กำลังเดิน ให้รู้ว่าเดิน กำลังนั่ง ให้รู้ว่านั่ง กำลังกิน ให้รู้ว่ากิน กำลังทำสิ่งใด ให้รู้สึกตัวอยู่เนืองๆ ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ เห็นความคิด เห็นความรู้สึก เห็นการเกิดดับของความคิด ความรู้สึก และความเป็นไปของสิ่งต่างๆ สามารถดำเนินชีวิตโดยใช้สติปัญญาเป็นเข็มทิศนำทาง 8. ให้จิตใจตั้งมั่นด้วยกำลังของสมาธิ คือฝึกฝนสมาธิเพื่อเป็นฐานกำลังของชีวิต ฝึกการใช้ความคิดอย่างมีคุณภาพ รู้จักคิดเมื่อควรคิด รู้จักหยุดความคิดเมื่อยังไม่ถึงเวลา ไม่ฟุ้งซ่านในเรื่องอดีต ไม่กังวลในเรื่องอนาคต แต่ให้มีพลังอยู่กับปัจจุบัน กำหนดจิตอยู่กับสิ่งที่ต้องทำ ทำกิจต่างๆ ด้วยความจิตว่างที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ หากปฏิบัติตามเบื้องต้นจะทำให้มีความสุข และความเจริญทางโลกเพิ่มขึ้น หากปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจนถึงที่สุดก็อาจทำให้กลายเป็นผู้เอาชนะทุกข์ได้อย่างถาวร ขอขอบคุณที่มา คุณพศิน อินทรวงศ์ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ